ทักทายสบายดีครับ ค่าเจาะน้ำบาดาล หมื่นหกพัน ค่าเจาะน้ำบาดาล สี่หมื่นสองพัน ค่าเจาะน้ำบาดาล หกหมื่นสองพัน ค่าเจาะน้ำบาดาลแสนสอง มันแนวใดกันแน่เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องทุกคน พูดถึงค่าแรงเจาะน้ำบาดาลนี่ก็สิมีหลายๆคนที่ยังบ่ฮู้ราคาล่ะครับว่าเจาะกันแนวใดเฮ็ดกันแนวใดเนาะบางก็ว่าค่าเจาะน้ำบาดาล หมื่นห้าพัน สองหมื่น หมื่นแปดหมื่น เก้าพันว่าบางหม่องก็ว่า เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งเรื่องเจาะน้ำบาดาลเด้อมื้อนี้เด้อก็คือว่าการเจาะน้ำบาดาลเนาะครับพี่น้องทุกคนเนาะการเจาะน้ำบาดาลนี่สิมีหลายเรทหลายราคามากๆแล้วแต่ผู้ว่าจ้างสะดวกหนึ่งเลย คือประหยัดสุดคือการจ้างค่าแรงเฮาซื้อของเองนี่คือเป็นวิธีการที่เจ้าของคนว่าจ้างนี่สิได้ในราคาที่ประหยัดที่สุดครับแต่เฮาก็ต้องมีความรู้นำเด้อครับที่ของผมเองผมก็จ้างค่าแรงเจาะนะครับเนาะจ้างเพิ่นมาเจาะให้ล่ะที่เหลือผมก็ซื้อเองนะครับผมซื้อเองติดตั้งการดูดน้ำขึ้นเองเนาะครับเนาะแล้วแต่เฮาสิเลือกใส่ว่าการดูดน้ำขึ้นสิเฮ็ดแนวใดมันสิมีเรทราคาตั้งแต่ ค่าแรงซื่อๆแล้วก็ ค่าแรงพร้อมดูดน้ำขึ้นให้นี่ค่าแรงพร้อมดูดน้ำขึ้นให้แล้วนี่สิอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับเนาะแล้วก็ค่าแรงพร้อมดูดน้ำขึ้นแล้วก็พร้อมพร้อมเฮ็ดแท่งน้ำเก็บน้ำให้เรียบร้อยนี่สิอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาทครับอยู่บ้านเฮาครับภาคเขตภาคอีสานครับแต่ถ้าอยู่ภาคกลางนี่ประมาณแสนเอ็ดแสนสองครับสิอยู่ประมาณนี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ความลึกความตื้นของของการเจาะน้ำบาดาลนำเด้อครับเด้อทั้งภาคกลางเขาเจ้าเจาะกันเป็นร้อยเมตรครับผมทั้งบ้านเฮาเจาะยี่สิบเมตรสามสิบเมตรแล้วมันก็สิบกว่าเมตรครับผมผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็สิแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับพี่น้องทุกคน ค่าแรงเจาะน้ำบาดาลหลายๆคนก็คือสิอยากรู้ว่าจักบาทครับเฉพาะค่าแรง หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทนี่คือว่ารถเพิ่นมาเจาะให้แล้วก็เพิ่นลงท่อตัวนี้ให้ที่เหลือเฮาซื้อเองเบิดทุกอย่าง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยบ่ทันได้น้ำขึ้นมาข้างบนนี่ครับพี่น้องน้ำมันอยู่ในหูเด้ครับพี่น้องน้ำมันอยู่ในท่อเด้เฮาสิเอาแก้วหรือว่าเอากระป๋องกาแฟลงไปตักเอานั่นก็เรื่องของเฮาก็คือว่าขั้นตอนต่อไปการเอาน้ำขึ้นทุกอย่างเป็นหน้าที่ของผู้ว่าจ้างต้องรับผิดชอบเองทั้งหมดนั่นเองครับผม สำบายดีครับขี่ปลอดภัยกันทุกคนครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องทุกคนมาหาตาน้ำบาดาลหรือตำแหน่งจะเจาะน้ำบาดาลนั่นนะครับหลังจากที่เราได้ตำแหน่งแล้วเฮาที่ไม้ไว้นี่นะครับใส่ขาไม้ไว้แบบนี้แหละครับพี่น้องหลังจากที่สร้างเจาะน้ำบาดาลเพิ่นหาตาน้ำหรือตำแหน่งที่จะเจาะได้แล้วเพิ่นก็สิถอยรถเข้ามาเพื่อที่จะตั้งแท่นเจาะนั่นเองทุกคน แล้วก็สิมีการปรับสถานที่ข้างเคียงนิดหน่อยครับหลังจากเฮาปรับตั้งสถานที่แล้วเรียบร้อยแล้วต่อขั้นตอนต่อมาก็คือว่าจะเป็นขั้นตอนการเจาะน้ำบาดาลนั่นเองครับพี่น้องทั้งนั้นทั้งนี้หลังจากตั้งแท่นแล้วแล้วใส่ดอกแล้วเรียบร้อยก็สิลองทดลองเทสเบิ่งว่าน้ำเลี้ยงที่สูบมาเลี้ยงดอกนี่มาดีบ่ไหลดีบ่มันก็ต้องทดลองเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะครับเนาะ ผลสรุปว่าโอเคผ่านใส่ได้ครับผมทดลองดอกเจาะเบิ่งครับหมุนดีบ่ อ่าดอกเจาะเริ่มทำงานครับผมพี่น้องขั้นตอนต่อไปครับอ๋อเจาะครับเจาะพี่น้องเจาะก่อนที่เจาะนี่ก็มีการทำการไหว้ เจ้าแม่ธรณีไหว้เจ้าที่เจ้าทางเป็นที่เรียบร้อยเด้ครับพี่น้องตามประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะก่อนสิเจาะดินเจาะหยังเนาะก็ได้ขอเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยไหว้อ้อย่อคู่เป็นที่เรียบร้อยครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับพี่น้อง ถือว่าเลือกงามย่ามดีครับพี่น้องไอ้คนหาตาน้ำบาดาลเพิ่นเอาที่หามาน้ำบาดาลลงมาหานี่พี่น้องเอ้ยอยู่หม่องเพิ่นยืนหม่องแรกพ้อตาน้ำเลยแล้วก็หลังจากนั้นย่างไปเซก็บ่พ้ออีกเลยครับพี่น้อง ถือว่าดวงดีมากๆครับขั้นตอนต่อมาก็ทำการเจาะครับพี่น้องเจาะครับเจาะเจาะเคยถึกเจาะโดนไงมาหลายคนก็ตามสร้างมันบ่พังจังสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ฮ้างแท้แล้วพันว่าแล้วอันว่าเรื่องเจาะนี่ <laughs> ขั้นตอนต่อมาครับก็คือว่าทางช่างเจาะน้ำบาดาลเพิ่นสิทำการเจาะโดยวิธีการต่างๆของเพิ่นนั่นเองครับนี่ก็คือว่าเป็นการขั้นตอนการเจาะครับเพิ่นก็สิเจาะขึ้นเจาะลงจังซี่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นก็สิไล่ดอกลงไปเรื่อยๆครับไล่ความลึกลงไปเรื่อยๆทั้งหมดทั้งปวงอยู่ที่ของผมนะครับเจาะน้ำบาดาลลงกันใส่ตัวต่อลงไปโดยกันทั้งหมดสี่ตัวต่อโทษทีครับห้าตัวต่อครับหนึ่งตัวต่อกับท่อนหนึ่งก็สิยาวประมาณท่อ พี วี ซี ที่เฮาสิซื้อมาใส่นั่นแหละครับพี่น้องก็สิอยู่ประมาณสี่เมตรเนาะครับเนาะท่อ พี วี ซี หนึ่งท่อนเนาะ เพิ่นก็สิเจาะอยู่จังซี่แหละครับพี่น้องเจาะลงไปเรื่อยๆครับทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากเพิ่นเจาะได้ที่แล้วเพิ่นก็บอกให้ให้เอาท่อ
นี่แหละครับ เฮียนเฮียนผมนี่แหละครับเดี๋ยวผมนำเข้าไป
พี วี ซี มาเฮาก็จัดการเอาท่อ พี วี ซี มาหลังจากเอาท่อ พี วี ซี มานี่บ่แม่นว่าสิเอาลงได้เลยเด้ครับพี่น้อง บางส่วนประมาณสามสิต้องนำเข้ามาผ่าเพื่อให้น้ำบาดาลซึมเข้ามาในท่อได้นั่นเองครับนี่คือวิธีการเฮ็ดท่อน้ำบาดาลเนาะครับเนาะหลังจากที่ผ่าแล้วแล้วครับสามท่อครับที่เฮาผ่าก็เอาออกมาใส่แหละครับก็เอาลงไปในในรูที่เพิ่นเจาะนะครับช่างเพิ่นก็สิเอาลงไปครับตามวิธีการของเพิ่นเนาะครับเนาะ ผมก็เบิ่งอยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้องก็เบิ่งแล้วก็เอามา เว้าสู่พี่น้องฟังแบบนี้นะครับพี่น้องนี่คือขั้นตอนในการ ลงท่อน้ำบาดาลนะครับเป็นท่อน้ำขนาดห้านิ้วนะครับเนาะ รวมกันทั้งหมดลงไปห้าท่อครับที่พาให้น้ำซึมเข้านั้นที่อยู่ข้างล่างครับผมทั้งหมดสามท่อครับพี่น้องแล้วก็ส่วนข้างบนสองท่อนี้บ่ต้องผ่าครับเนี่ยครับเพิ่นสิใช้เครื่อง อ่าไฮดรอลิกเพิ่นดันลงไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับพี่น้อง เอาล่ะครับหลังจากที่ลงท่อแล้วแล้วขั้นตอนต่อมาก็สิเป็นการลงหินหินนี่เพิ่นเอิ้นหินคลุกหินฝุ่นหรือหินลูกรังอีหยังสักอย่างนี่แหละอยู่บ้านเฮาเพิ่นขายเนาะครับเนาะเพราะว่าเขตพื้นที่นี้เป็นเขตพื้นที่ดินทรายนั่นเองพี่น้องก็เลยจำเป็นต้องลงหินรอบท่อน้ำไว้ครับล้อมท่อน้ำบาดาลไว้เพื่อบ่ให้ทรายนั่นไหลเข้าไปในน้ำบาดาลของเฮาได้นั่นเองครับอ่าครับผมผลสรุปว่าน้ำก็ออกดีเนาะครับเนาะเพิ่นก็ว่าเนาะครับช่างเจาะน้ำบาดาลเพิ่นก็เว้าให้ผมฟังว่าเอ่อเจาะอยู่ยี่สิบหม้องสิพ้อตาน้ำบาดาลได้เร็วแบบนี้สิมีอยู่ประมาณหม้องหนึ่งหรือสองหม้องเท่านั้นก็ถือว่าฤกษ์งามยามดีดวงดีมากๆครับสำหรับกับผมเองหวังว่าพี่น้องทุกคนที่รับชมคลิปนี้คือที่ได้ความรู้จากคลิปนี้บ้างเนาะครับเนาะบางสิ่งบางอย่างเฮาก็บ่ได้ฮู้มาโดยทั้งหมดนะครับขอพี่น้องทุกคนจงโชคดีและก็ที่สำคัญขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ